โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่ 29 บริจาคเนื้อสัตว์ ทว่าดีใจได้เพียงพักเดียวหลินเต๋อหลงก็ต้องกลับมาเศร้าสลดเพราะแม้จะมีเนื้อมากกว่า 1,000 จินแต่สำหรับเด็กกำพร้ามันก็ไม่ต่างอะไรจากหยดน้ำที่ตกลงในถังใหญ่ตามปกติ อาหารดีๆแบบนี้จะไม่สามารถกินจนหมดในครั้งเดียวได้แต่ต้องเหลือเก็บ เพื่อไว้กินในอีกหลายๆมื้อซึ่งหลังจากแบ่งเก็บแล้วคุณค่าทางอาหารของมันก็จะลดลงโภชนาไม่แตกต่างไปจากการกัดเนื้อชิ้นโตเพียงคำเดียวเท่านั้น ผู้อำนวยการ ผมยังพูดไม่จบเลยเนื้อพวกนี้ไม่ใช่เนื้อธรรมดาแต่มันเป็นเนื้อสัตว์ร้ายระดับนายพล ว่าไงนะ หลินเต๋อหลงอ้าปากค้างสำหรับเนื้อสัตว์ร้ายธรรมดาราคาในตลาดก็สูงมากกว่า100เหรียญเข้าไปแล้วแต่หากเป็นเนื้อของสัตว์ร้ายระดับนายพล ราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปกว่า3เท่าในกรณีนี้กล่าวได้อีกนัยหนึ่งก็คือมีคนบริจาคเงินกว่า 300,000 เหรียญให้แก่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในคราวเดียวซึ่งนั่นไม่ใช่จำนวนน้อยๆเอาละเข้าใจแล้วช่วยส่งต่อข้อมูลติดต่อผู้ใจบุญให้กับฉันที ฉันต้องการจะเอ่ยขอบคุณเขาด้วยตัวเองผู้อำนวยการ คนที่บริจาคไม่ใช่คนอื่นคนไกล แต่เป็นฉินเฟิง ในฐานะที่เป็นนักเรียนคนหนึ่งที่เพิ่งออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไปอาจารย์เลยย่อมสามารถจดจำเขาได้เป็นธรรมดาแม้จะไม่อยากเชื่อในตอนแรกก็ตามอย่างไรก็ตามเมื่อได้ยินประโยคนี้หลินเต๋อหลงกลับดูไม่ดีใจเลยแต่แสดงออกถึงความกังวลขึ้นมาแทนที่แท้คนคนนั้นก็คือเจ้าหนูฉินเฟิง ฉินเฟิงเป็นหนึ่งในเด็กที่ฉลาดที่สุดที่เขาเคยสอนแน่นอนว่าฉินเฟิงไม่ใช่อ่อนแอหากแต่หลินเต๋อหลงยังคงสงสัยว่าฉินเฟิงสามารถนำเนื้อมากมายขนาดนี้มาได้อย่างไรเพราะนี่มันไม่ใช่จำนวนน้อยๆหากแลกเปลี่ยนเป็นเงินมันคือจำนวนมหาศาล รอก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไรกับเนื้อฉันขอติดต่อฉินเฟิงก่อน หลินเต๋อหลงก็หยิบอุปกรณ์สื่อสารขึ้นมาโทรหาฉินเฟิง ฉินเฟิง เพิ่งจะเช็คอินกลับเข้ามาในโรงแรมเขาล้างเนื้อล้างตัวเล็กน้อยลงไปนอนแช่ในอ่างสัมผัสถึงความอุ่นสบายของน้ำแต่จู่ๆอุปกรณ์สื่อสารของฉินเฟิงก็ดังขึ้นเขาเอื้อมมือไปกดเชื่อมต่อตอบรับการคุยสายในรูปแบบวิดีโอโดยตรง หลินเต๋อหลงเมื่อเห็นสภาพแวดล้อมอันหรูหราเบื้องหลังฉินเฟิง เขาก็ตกใจ ฉินเฟิง สวัสดีครับผู้อำนวยการ ฉินเฟิงทักทายอย่างผ่อนคลาย บ่งบอกถึงความใกล้ชิดเป็นกันเอง ใช่ นี่ฉันเอง ฉันเพิ่งจะกลับมา และได้ยินว่าเป็นเธอที่บริจาคเนื้อในพลสัตว์ร้ายให้กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เธอไปเอาพวกมันมาจากที่ไหนกันตั้งมากมาย อย่าบอกนะว่าเธอกลายเป็นคนเก็บซากไปแล้ว คนเก็บซากที่เอ่ยโดยหลินเตอหลง ความหมายของมันก็คือ คนที่ไม่แข็งแกร่ง แต่มีความสามารถหลบหนีสัตว์ร้ายในทุ่งล่าได้ เป็นตัวล่อชั้นดี พวกเขามักจะเข้าร่วมกับทีมที่ทรงพลัง และหลังจากเสร็จงานแล้วก็จะได้รับวัตถุดิบ เนื้อหรือกระดูกบางส่วนเล็กๆน้อยๆ จากสินสงคราม หรือในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือพวกที่ออกตามหาศพของผู้ใช้พลังพิเศษ แล้วขโมยสิ่งของล้ำค่าจากศพของผู้อื่น แน่นอนว่าหากเลือกทำอาชีพนี้ แล้วบังเอิญโชคร้ายขึ้นมา ก็อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ในหัวใจของชินเฟิงบังเกิดความอบอุ่น เขาเร่งกล่าวทันที ผู้อำนวยการ คุณไม่ต้องกังวลไป ผมไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นหรอก ชินเฟิงก็อธิบายเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องราวของพื้นที่เพาะปลูกทางตอนเหนือในวันนี้ ว่ามีคลื่นกองทัพหนูยักษ์บุกเข้ามา เหตุการณ์ดังกล่าวไม่ใช่ความลับแต่อย่างใด หากต้องการตรวจสอบก็สามารถหาได้จากประกาศทั่วไป ผมสามารถปลุกพลังวรยุทธ์โบราณขึ้นมาได้แล้ว คุณก็รู้นี่ว่าในคลาสต่อสู้ ผลงานของผมยอดเยี่ยมขนาดไหน แถมความแข็งแกร่งของผมก็ไม่ได้อ่อนแอเลยในตอนนี้ ผมสามารถสังหารหนูยักษ์กินพืชหลายร้อยตัวลงได้ เลยได้รับเงินมามากมาย ส่วนเนื้อสัตว์ร้ายระดับนายพลนั้นผมไม่ได้ขาย แต่เลือกนำกลับมาบริจาคแทน ยอดเยี่ยม นั่นมันฟังดูเยี่ยมไปเลย รินเตอร์รงพยักหน้างึกๆ เขาดูมีความสุข ชินเฟิง เธอต้องสัญญากับฉันนะ ว่าถ้าเธอมีโอกาส อย่าลืมกลับมาหากันบ้าง อ๋อ แล้วของฝากพวกนี้น่ะ ไม่จำเป็นหรอก ขอแค่มาหากันก็พอแล้ว ชินเฟิงยิ้มและกล่าว ผู้อำนวยการ ถ้าคุณลำบากหรือว่ามีปัญหาอะไร สามารถเปิดอกพูดกับผมได้ตรงๆเลยนะครับ นอกจากนี้ ผมผสมเนื้อในพลสัตว์ร้ายกับอย่างอื่น หรือแบ่งเก็บไว้กินหลายวัน ให้พวกเด็กๆกินมันตรงๆเลยดีครับ ถ้าเหลือก็นำไปตากแห้งและแจกจ่ายออกไป ทำแบบนั้นมันจะดีกว่า แล้วเอาไว้เมื่อไหร่ที่ผมกลับจากการต่อสู้ ผมจะเอาพวกมันมาฝากอีก เข้าใจ เข้าใจแล้ว ขอบคุณจริงๆนะเจ้าลูกชาย ผู้อำนวยการ อย่าเกรงใจกันเลย เอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปพบคุณเอง ฉินเฟิงกล่าวด้วยความหมายอันลึกล้ำในสายตา เพราะวันพรุ่งนี้จากช่วงชีวิตก่อนหน้าของฉินเฟิง มันคือวันที่ลินเตอหลงถูกฆ่าตาย โอเค ฉันจะรอเธอ ฉันเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเจ้าหนูฉินเฟิงในตอนนี้ แข็งแกร่งขนาดไหน ลินเตอหลงหัวเราะ สนทนากันอีกไม่กี่คำก็วางสายไป ซ่า ฉินเฟิงผุดลุกขึ้น กระจกที่เกาะไปด้วยไอน้ำสะท้อนกับร่างกายของเขา ในเวลาเพียงครึ่งเดือน ร่างกายของฉินเฟิงไม่บอบบางผอมแห้งอีกต่อไป ตรงกันข้าม มันเปี่ยมไปด้วยพลัง นอกจากนี้ร่างกายและมวลกระดูกของเขายังเติบโตขึ้นเป็นอย่างดี ส่งผลให้ตอนนี้เขาน่าจะสูงสักราวๆ 175 เซนติเมตรแล้ว สวมใส่ชุดคลุมอาบน้ำ ฉินเฟิงก็เริ่มขัดสีฉวีวรรณให้แก่เสี่ยวไป เสี่ยวไปรักสะอาดเป็นอย่างมาก มันชอบที่จะให้คนมาขัดขัดถูถูแชมพูจนเกิดฟอง นอนรับการปฏิบัติจากฉินเฟิง แน่นอนว่าในฐานะที่มันเป็นพระเอกของงานที่ช่วยให้สามารถไล่ตามหนู ยักษ์ได้ในครั้งนี้ได้ ฉินเฟิงจึงบริการมันเป็นอย่างดี หลังจากต่อสู้มาหลายวัน แม้จะเป็นฉินเฟิง แต่เขาก็ยังรู้สึกล้า ตอนนี้จึงเป็นช่วงเวลาผ่อนคลาย แถมยังปลอดภัย ฉินเฟิงเลยผล็อยหลับไปอย่างวางใจ ทว่าเสี่ยวไปไม่ได้หลับด้วย เมื่อมันเห็นว่าฉินเฟิงหลับไปแล้ว แก่นพลังงานขนาดเท่ากำปั้นก็ปรากฏขึ้นต่อหน้ามัน เป็นแก่นพลังงานของราชันหนู แผลบแผลบแผลบ เสี่ยวไปเริ่มรามเลีย แก่นพลังงานค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ เห็นได้ชัดว่าแก่นพลังงานมีขนาดพอๆกับเจ้าจิ้งจอก เปี่ยมไปด้วยอำนาจมากพอที่จะระเบิดทั้งตัวของเสี่ยวไปได้เลย แต่มันกลับถูกกินไปในชั่วพริบตา โดยที่ร่างกายของเสี่ยวไปกลับไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆ ไม่นานมันก็ผล็อยหลับไป วันถัดมา ฉินเฟิงสวมชุดสีขาวและกางเกงยีนธรรมดาธรรมดา มุ่งหน้ากลับไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เสี่ยวไปที่สลบสลายแน่นอนว่าถูกยัดเอาไว้ในกระเป๋าสะพายของเขา เนื่องจากเขาไม่วางใจที่จะให้เสี่ยวไปอยู่ในโรงแรมเพียงลำพัง เพราะมันอาจถูกลักพาตัวไปในพริบตา ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เพียงแค่เดินเข้าไปหน้าประตู ฉินเฟิงก็ได้กลิ่นหอมโชยมาแตะจมูก เด็กๆที่เล่นอยู่ข้างนอกหายไปหมด ทุกคนไปรวมกันอยู่ในโรงอาหาร น้ำหูน้ำลายต่างไหลออกมา กระทั่งวัยรุ่นบางคนที่โตแล้วก็ยังรู้สึกตื่นเต้นในวันนี้ ฉินเฟิง เธออยู่นี่เอง มาลองชิมมันดูสิ ลินเตอร์หลงกล่าวด้วยความสุข เขาดึงแขนฉินเฟิงไปอย่างรวดเร็ว ณ เวลานี้ ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า คนหนุ่มสาวจำนวนมากกำลังวุ่นอยู่กับการเตรียมงาน ลินเตอร์หลังยอมรับฟัง ทำตามคำแนะนำของฉินเฟิง ไม่ลดคุณภาพของเนื้อลง ย่างมันทั้งชิ้น จนส่งกลิ่นหอมโชยตลบอบอวนไปทั่ว รสดีไม่เลว ฉินเฟิงลองชิมมัน เขาพบว่ารสชาติไม่ได้แย่เลย แต่ก็แน่ละก็นี่มันเนื้อของนายพลสัตว์ร้ายนี่นา มันจะรสแย่ได้ยังไงกัน ฉินเฟิง วันนี้เธอรับหน้าที่แจกจ่ายมันก็แล้วกันนะ ลินเตอร์หลงวางถาดเนื้อลงในมือของฉินเฟิง หลังจากนั้นก็หันไปสั่นกระดิ่งเพื่อให้บรรดาเด็กกำพร้าเริ่มเข้ามาต่อแถว ในวันนี้พี่ชายของพวกเธอทุกคน ฉินเฟิงได้นำของขวัญมาให้ ของพวกเธอจงจำใบหน้าของพี่ชายฉินเฟิงเอาไว้ให้ดี ว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ เข้าใจกันไหม คำกล่าวของลินเตอร์หลงช่างเปี่ยมไปด้วยความรัก เข้าใจครับ ค่ะ ตอบรับร้องตะโกนสนับสนุน แม้จะมีเด็กที่โตแล้วบางส่วนไม่เชื่อว่าในอนาคตฉินเฟิงจะเป็นฮีโร่ แต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าฉินเฟิงในปัจจุบันเปรียบดังตัวตนที่ให้ก่อให้เกิดทั้งความคาดหวังและความอิจฉาแก่เหล่าเด็กกำพร้า ฉินเฟิงเริ่มแจกจ่ายอาหาร หลังจากกินกันแล้ว เขาก็พากลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวไปเข้าคลาสต่อสู้ พริบตาเดียว เวลาก็ล่วงเลยไปถึงเที่ยง ผู้อำนวยการในช่วงบ่ายนี้ คุณจะไปพื้นที่เพาะปลูกใช่ไหม ฉินเฟิงถาม ถ้าฉินเฟิงจำไม่ผิด ในทุกวันนี้ของเดือน ลินเตอร์หลงจะไปยังยุ้งฉางของพื้นที่เพาะปลูก เนื่องจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเป็นองค์กรอย่างเป็นทางการของชุมชนทางตอนเหนือ มันจึงมีการจัดสรรข้าวสารให้ทุกเดือน แม้จะเล็กน้อย แต่มันก็ช่วยลดต้นทุนที่ต้องเสียไปได้ ใช่แล้วละ งั้นก็ดีเลย ผมจะไปกับคุณด้วย จะไปมันก็ได้อยู่หรอก แต่เสียเวลาไปกับอะไรแบบนี้มันจะดีเหรอ ลินเตอร์หลงรู้ดีว่าปัจจุบันฉินเฟิงไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาสามารถปลุกพลังวรยุทธ์โบราณให้ตื่นขึ้นมาได้แล้ว ดังนั้นสมควรที่จะมุ่งอยู่กับการฝึกฝน แทนที่จะมัวเสียเวลากับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า อีกอย่าง ตอนนี้ฉินเฟิงเองก็ได้ช่วยเหลือทุกคนมามากพอแล้ว